อันนี้มันจะหัก
อ๋อจ้ะ โอเคครับผมครับ
ก็จะ
ได้ โอเค
สมาร์ทเจ้า
ครับ
พี่ครับ เล่มใหม่บัตรต้นฉบับเสร็จประมาณเมื่อไหร่ครับพี่
น่า ผมว่าภายใน2-3 เดือนก็ทำได้อยู่เพราะว่ามันเขียนผมเขียนไดอารี่มาตลอดแบบว่าไอ เบื้องหลัง1 ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เขียนเก็บไว้หมด การจะตั้งรัฐบาลอะไรต่างๆก็เขียนมาตลอดก็เลย
รอตาม
แต่ว่าเป็น bullet point ภาษาอังกฤษบ้างอะไรบ้างอะไรแล้วมาแปลไทยอีกทีครับ
น้ำเรียน
พูดอะไรนะครับ
ให้เซ็นหน้าปกจะเซ็นยังไงดี
ได้
หลงตรงวัด
โอเคนะ
หลงตรงวัดกู่เต้า
โอเค perfect
ไปลงตรงช้างเผือกแล้วก็บอกว่าเดินนิดเดียวจะถึงที่พัก
ครับ
เดินวนเป็นวงกลมแล้วก็เลยเดินบอกกับเขาว่าน้องพี่ไปไม่ถูกส่งพี่หน่อย
ครับ เขียนอะไรไป
เสื้อกระเป๋าหนัก
ถ้าให้เขียนจากชื่อไหมครับ อะไรนะครับ
ไปยืมมาครับ นะครับไม่มีขายแล้วนะแต่ว่าใน
เฮ้ยอย่างนี้ต้อง
เพราะว่าไม่อมแสงเขาบอกว่าไม่ได้มูล
ใน
เขาไม่มันไม่อมแสง ก็เลยทำให้ ไม่รอ
เอานี่เหรอ เดี๋ยวต้องเฮ้ยเดี๋ยวต้องไม่เคยพี่ยังไม่ได้เอาให้สื่อมวลชนเลยนี่
ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเซ็นจัดมาให้ทุกคนเลย
รอ
ซื้อแล้วค่ะพี่ทีม
นะ
มีหลักฐานนะพูดอะไร
ขอเป็นเล่มใหม่ได้ไหม
ได้นะครับ
มันมีหลักฐานนะครับที่พูดอะไรอ่ะ ว่าจะให้นะ
มันผิดกฎหมายไหมระหว่างให้สื่อ
ไม่
เพียดกันให้
ไม่ได้ผิดนะ ไม่ได้ผิด
ยินดี
อ๋อถ้าต้องให้อยู่แล้วไม่เป็นปัญหาไม่เป็นไร
พี่ทีมขอเป็นเล่มใหม่ได้ไหมคะเล่มนี้ยังไม่ออกอ่ะ
ได้โอเคเป็นยังไง
เพราะเล่มนี้ซื้อแล้วอ่ะ
เล่มใหม่เป็นเนื้อหา exclusive จัดตั้งรัฐบาลอ่ะ
หนึ่งปีที่ผ่านมาแหละตั้งแต่ยุบสภาจนถึงอะไร
อ๋อ อยากรู้ exclusive ไงว่าแบบเรื่อง
อะไร
คุยอะไรกัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรัวๆเลยครับ
บอกได้ก็ได้
โอเค
เดี๋ยวจะมีเรื่องการแจก จะแจกสื่อจริงๆใช่ไหม
เอาได้นี่ก็คือ
พร้อมลายเซ็นนะ
พอได้นั้น
เธออย่าเอาไปปั่นราคานะ
ผมจะเรียกพร้อม แซวๆกันก่อน
พูดอะไรครับ
หมวกสวยโอ้ FC ถามบอกว่าหมวกสวย
ที่ไหน
เธออย่าไปหาเอฟของพี่ทีมน้องไม่ได้มีขาย
ไปที่ดาราศาสตร์ครับไปดูนฤทธิ์
ไปด้วยได้ไหม
น่าจะได้นะผมไม่รู้ว่าขอ
มีสองเล่มเลย
หนึ่งสองสามกล้องนี้นะครับ
พี่ทีมว่าน่าจะได้นะคะไปดูดาวค่ะ
อันนี้แบรนด์ไทยนะช่วยกันโฆษณาของ SME ไทย
SME ไทยแบบ
ชื่อแคมป์ไปเห็นที่ไองาน Made by Legacy อ่ะ
นี่
ของ SME ไทยน่าสนับสนุน
หนึ่งสอง
HME ไทยค่ะทุกคนหมวกสวยก็ไปตามดูได้นะ
เล่มเท่าไหร่แล้วครับพี่
230
255
เมื่อวานนั้นอิน23
อ๋อครับหนังสือก็จะถูกสิครับ ดูอะไรนะครับ โอเคครับ
ขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
ผมเสริมก็ไม่ได้หวี
ดูอะไรนะครับ
คือผมมาตอนแรกผมจะดาม
โอเคครับ
แต่ว่ากลับไปเอา
กล้องนี้นะครับ
ก็เลย
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณนะครับ
15
5ครับ
คิว15
เขารอนานนะรีบ
15แต่มีทั้งหมด50คิวนะคะ จากการพูดคุยไว้ทั้งหมด50คิวค่ะมาที่คิวที่15แล้วนะคะ
เอาไม่เป็นไร
อ๋อไม่
ขอบคุณครับ
ไม่ซื้อแล้วครับ
จริงเลยครับ
ขายหมดเมื่อกี้แป๊บเดียวครับ ก็เริ่มขายประมาณ50
มารอกี่โมง
จริงๆขายแบบหมดวันนี้
ต้องบอกว่าแม่มารอกี่โมงก่อน
แป๊บเดียวครับแต่จริงๆเพราะว่า รู้กันเพราะว่า รู้กำหนดการว่าจะมาแต่ไม่ได้